อนามัยเฮือนซานเนาะสบายดีทานผู้ชมส่งองยู u ู e ลูกหยุ้ยพาไปพผะหลอได้พาผู้ชมมาบึงการอนามัยเดินบ้านเปิดบ่อไฮจูดอยู่แต่ว่ามันหแห้งเนาะหลดเก็บขี้เหยือเขากับบกเก็บให้ได้เป็นเศษหม่เศษตอกแปบ เศษหานาแบบเขาต้องได้จูดทิพเพราะมันก็นห่างกันอยู่นเนาะเฮือนแต่ละเฮือน,นก็นห่างกันอยู่จูดขี้เหยืยเด้อทานผู้ชมเด้บอบระมาณว่าจูดยังได้จูดขี้เหยืยมันหกลายเอาจักตัดหนามาตัดแล้วก็จูด เงินก็ยังบรทันได้มีคนมาอยู่ด้วยสอบหาเจ้าของอยู่ไปดีสิได้มาอยู่เงินเตี้ยเตียตน,นี่เนาะเตี้ยเตียเดินบา้านกงกวงนี่จอดรถได้เป็นสิบเจอดรถสิบล้อก็ได้สามคันปิ่นหัวไปทางนั่นปิ่นหัวไปทางนั่นสองคันปิ่นหัวไปทางนั่นสองคัน ได้อยู่4คันเ,เมืดละไพ่ก็ยอมลงแล้วมอดแล้วขี้เหงื่อขี้ยุกเฮาทางออกพอบตเป็นกับวยจูดแล้วเนาะขี้เหงือแต่ว่ามัน จำเป็นมันไก่เนี่ยไก่ตัวเมืองเนี่ยเขามันอยู่ซานเมืองรีวิวห้อมห้อมเงื่อนอันเลยกำแพงอันนี้ประตูเขาเงือนนี่ต้นมักมว้วนหลักไฟโซลารเซลล์ยังทางเขา แทงอ้อมขางเบื้งงงงอ,องเหนือนี่กระแพงอ้ามขาบองใต้เนี่ยทางหลังเงินงก็ซื้อเพิ่มเงินเก่าแล้วประมาณสามปลายปีแหละเงินอยู่อีกประมาณสามปีก็ได้หมางเลยหมางเห็ดใหม่เด้อถึกเหล็กเด้อ ถึกเลขถึกเบอร์ด้ถึกหอยพัฒนาเด้เสียนันเห็ดล้งสองสั้นและคันได้เห็ดบยรีวิวหอมหอมเงอนผู้ไดต้องการคอมเมนต์มาเด้อสาวในคล้ายคล้ายพอมคันถึกใจและก็คาย ก็มีเฮือนหลังนั่นเป็นเฮือนกบเข่าเลยอยู่หลังนั่นหลังนี้เป็นสำฮองหลังอยู่นี่ต้นม่วงเล้วลุงยุ้ยแล้วปลูกต้นม่วงกันนี่ต้นไม้ต้นตอกแทนแต่ลุงยุ้ยแล้วปลูกแต่ต้นกล้วยลุงน้องปลูกตัวนี้เจ้าของเฮือนเพิ่มสื่อน้ำเพิ่ม กัวยสตัทถิมเมื่อได้เท่าทางหน้าให้มันเป็นมันงามทางหนา้าท่านผู้ชมคลิปนี้สิมีเท่านี้เนาะท่านผู้ชมเนาะรีวิวเฮือนเตี้ยให้เบิง่งทางในโอยักรีวิวให้เบิ่งหรอกเนาะมันบบทันได้ต่อพายเขา่าสับโบทันได้ใส่เพดานบบทันใส่ผัดลม อขอบใจเดอ้อท่านผู้ชมที่ได้อย่าลืมกดติดตามกดซับสไคร e กดกระดิ่งให้ลุงยุ้ยพาไปพาหล่อในเดอ้อ